โอ้ยไม่ต้องสอนเล่นรู้แล้วเล่นเป็นโอ้จะสอนเล่นอะไรเยอะแยะเนี่ยเล่นเป็นอยู่แล้วโอ้ เลื่อนโซฟา step เดิมในการเล่น ICE SCREAM 8นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแบบ ได้ยินเสียงประตูเคาะปะ เหมือนแบบไอศครีมแบบเคาะเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูแล้วก็เหมือนแบบไอศครีมมันจะดันประตูด้วยนะแต่ในกล้องวงจรปิด มันนิ่งมากนะครับภาพทุกอย่างในกล้องวงจรปิดคือนิ่งหมดเลยนะครับ แล้วประเด็นคือนี่คือห้องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เพื่อนเรา3คนก็ช่วยดันประตู <laughs> เอ้ยดูหน้ามันก่อน ดูไงวะ ดูหน้ามัน ชาลีไม่ตลกเท่าไหร่ ลิสก็ <laughs> หน้ามันโอเค อ้อลืมทักคุณดูโอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กับช่อง
Do my best for the team. I love.
F4XTREME GamerTHZ นะครับที่ในคลิปนี้นะครับเราจะได้เกม ICE SCREAM ภาคที่ 8 นะครับในโหมด Hard นะครับและเราก็จะไม่ใช้อาวุธในการยิงแม่ชีหรือไอศครีมนั่นเองนะครับแล้วก็จะ robot ก็ยิงไม่ได้นะครับเพราะว่า robot นี่มันแบบตัวมันอื่นอยู่แล้วนะครับโดยปืนไฟฟ้าไม่เป็นไรครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อนเรายิงได้นะครับแปลกปะ แล้วก็จะล่อซื้อแม่ชี โอเคครับ แม่ชีไม่สามารถโดดลงมาได้นะครับเพราะว่าแม่ชีไม่เก่งพอ เฮ้ยเผื่อว่ากับดักชิบหายละ ขอโทษนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมมือลั่นนะครับเลื่อนไปเลื่อนมามือลั่นวางกับดักนะครับ โอเคไม่เป็นไร เอาไข่ให้จากแม่จระเข้นะครับไข่ลูกจระเข้ แล้วก็เอาไปที่2ตรงนู้นนะครับ เอาจริงถ้าเราใช้วูนี่คือมันง่ายอะโหมด hard เนี่ยมันแบบมันง่ายจัดอะ เจอแม่ชีปุ๊บคือยิงแม่งเลยนะครับ เนี่ยแม่ชีตื่นละ ช่างแม่งไม่สน แม่ชีจะหันมาหรือไม่ก็ไม่สนนะครับเพราะว่า เราจะสะสมไข่จระเข้ครบนะครับ และที่สำคัญนะครับในเกมนี้นะครับอ่ะตอนนี้ได้2ใบแล้วใช่ปะ แล้วถ้าเราจะเอากุญแจ เห็นปะเสียงน่ะเสียงจระเข้เห็นปะ มันจะขู่คำรามนะถือว่าดีนะ ถ้าไม่มีเสียงคำรามนี่คือแบบเราเอากุญแจอยู่ดีๆจระเข้งับเรานี่คือแบบ game over ทันทีนะโหมด hard นะ ถ้าเป็น normal ไม่แน่ใจว่ามันแบบเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแบบ ว่าแบบ โดนแม่ชีจับปุ๊บคือทุบคือแบบ game over เลยอย่างนี้หรือเปล่าหรือแบบ โดนแค่โดนจับแต่แบบสามารถแบบ แบบผลักออกไปได้อย่างนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็จระเข้ มาแล้วนั่นเองนะครับ ว่ะดูอย่างนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ ลองเล่นโหมด normal ดูนะครับ จะดูซิว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ ได้มาแล้ว โอเคเกมจะกระตุก นะครับผม เฮ้ย ตรงนี้
Ugh, I'm hungry again. And the
ปืนหายน่าจะอยู่ที่เจนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับมาตรงนี้เพื่ออะไรไม่รู้นะแต่แบบมาก่อนนะครับ โอ้เชิญ เจช่วยกูด้วยเจช่วยกูด้วยเจ สวยงาม
This? Well, I found the
เอ้ย ผมไม่ได้บอกนะว่าแบบเพื่อนเราไม่สามารถยิงแม่ชีได้เพื่อนเราสามารถยิงแม่ชีได้นะครับผม เราแค่ไม่ยิงแม่ชีนั่นเองนะครับก็คือให้เพื่อนเรายิงแทนนะครับแหมดีจริง <laughs> ถ้าด่าไอศครีมมันทำได้ก็คือแบบดีเลยนะครับเพื่อนเราก็วิเศษเหลือเกินนะครับ เพื่อนเรานี่มีกระสุนสไนเยอะ น่าจะเป็น infinity เลยนะผมว่า แล้วก็ด่านนี้นะครับซึ่งไอ้พวกทหารมันจะเยอะนะพวกกองทัพไอศครีมอย่างเงี้ยมันจะมาเยอะอยู่นะครับแล้วก็วิ่งไวมากนะครับ และที่สำคัญคือแบบต้องยิงกากบาท2 ครั้งนะครับถึงจะแบบ
Oh no, the van stalled.
อย่างเงี้ย
Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
นัด แรกไม่โดน ปากเข้าให้ มาแล้วจ้า อยู่ไหนจ้าฮัลโหล
Give me a moment and I'll start the van.
ไม่เห็นเลย
Let's get it.
เรียบร้อยโดน โอ้น้องมาช้าว่ะพี่ แถมให้ไม่ทัน
It's working, Charlie. Let's keep moving.
ขอโทษด้วยกัน อะไรอ่ะนี่ตีอากาศอะไรอะไร โอ้หุ่น รองเท้าทหารนี่คือแบบหลอนนะ แล้วก็ดูโง่ด้วยครับถ้ามันฉลาดจริงนี่คือมันแบบ
Oh, no, the van stalled.
วิ่งมารวมตรงนี้เลยนะ ดีแล้วครับที่โง่
Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
จะเล่นง่ายหน่อย นะครับไม่งั้นนี่ คือแบบ กากบาทนี่คือไม่ต้องยิงแม่งแล้วอ่ะเออชิบหายอ่ะเอ้ยไม่ชิบหายดิ เฮ้ยโอเค เออเกิดโดนฟาดแล้ว มาสิจ้าโดนไปดิ เห็นไหมว่ากูไปอ๋อเฉียดเฉียดมึงจะเลียตอนนี้ โอ้ รู้ระทึกเสียวไส้ กันเลยทีเดียว
Working, Charlie. Let's keep moving. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
มา ทำไมก่อนน้อง ตอนนี้ต้องโดน เรียบร้อยโอเคสวย มาโดน โอเคมีใครอยาก จะแถมเปล่า
Working, Charlie. Let's keep moving.
นี่ไงอยู่ตรงนี้ละเห็นปะเห็นปะ เออไปดิเออไปดิไม่ทันนะดิแล้วก็หายตัวด้วยครับแหม ด่านสุดท้ายแล้วครับผม stage ที่5มายิงเลยมา ไม่รีรอ
Oh no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
ว้าวอีกแล้วกู ว้าย แล้วเกมนี้คือแบบดีอย่างนึงนะด่านนี้นะครับซึ่งเราโดน damage แล้วสามารถเริ่มใหม่ตั้งแต่แบบ stage แรกแล้วก็แบบ คือเราสามารถโดนซ้ำได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เราจะหัวร้อนเรื่อยๆนะ
Oh no, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
เป็นอะไร ที่แบบ ว่ามันมาแน่ หลบเก่งหลบเก่งหลบเก่ง ขยันหลบจังเลยวะ แถ
It's working, Charlie.
มไม่โดนโอเค
Let's keep moving.
สุดยอดเกมจบแล้วโอเค เยี่ยมยอด ต่อไปห้องแลบ เดี๋ยวเราจะทดสอบอย่างหนึ่งเดี๋ยว ซึ่ง คลิปนี้ครับเราจะเป็นการทดสอบนะครับ ชิบหายอะโอเค แม่ชีตามมาแล้ว ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ายิงไม่ได้
Hey, listen. Give me these two things, Charlie.
โอเคได้มาละ แล้วก็นะ ครับ
Jane, I need your help.
เอาขวดหมายเลข8มากด1 2 1โอเค
Roger that.
I've used this computer before. I'm pretty sure I can connect it to the generator.
Hurry!
โอ้เสียวมากด่านนี้คือน่ากลัวนะ สถานที่มันแคบด้วยนะครับ
What? How did you get here?
ชิบหายอะ
Mini Rod, get after him! Come on, what do I pay you?
ชิบหายแล้ว
Jump it, kid! Stop running away!
รอจุกรอจุก
Run if you want, little bastard!
โอ้ย
You won't be able to get out of the factory walls!
เฮีย วิ่งโคตรไวเลย ว้าว เอาไปโอ้
Oh, thanks.
มาจุกมาจุก อ้าว <laughs> โดนช็อตเอาผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะผมไม่เกี่ยวเขาบอกว่าห้ามใช้อาวุธนี่ไม่ดิผมบอกเองว่าห้ามใช้อาวุธใช่ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้มานี่คือแบบไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่เกี่ยวไม่รู้นะ
Thanks.
สวยงาม วาง ดึบ ดึบ เรียบร้อยสวยงาม ต่อไปสู่พิพิธภัณฑ์ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวดูนี่นะเดี๋ยวดูนี่นะ เห็นป่ะแม่ชีเห็นป่ะ จู่ๆแม่ชีก็โผล่มา โอเค รีบลงท่อไปดีกว่านะครับก่อนที่แม่ชีจะทุบเรานะครับ เอ้ยเดี๋ยว นี่เสื้อใครเนี่ย ตากไว้ตรงนี้ เชดโดไอศครีมใจเกเร
I miss Chloe.
วะโถ
I've had her for as long as.
เพิ่งรู้เนี่ยว่าไอศครีมใจเกเร โอ้เช็ดเช็ดเช็ด โอ้ โอ้โอ้ เอ้ย ไอ้นี่มีอะไรอ่ะทำไมมันล็อกอ่ะ นะไอ้นั่นโดนช็อตเหรออันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้อีกอ๋อ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งอะ หน้ากากน่าอยู่ตรงนี้ปะ นิ่งเลยนิ่งเลย เอาไปไหนอะ กลับไปที่เดิม เจอโอเค อันนี้หุ่นยนต์วิศวกรรมนี่หลับ อู้งานตื่นยัง ตื่นเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีสะเก็ดอยู่บนหัวมันด้วยอ่ะ อ้าว หลับอีกแล้วอ๋อ น่าจะเป็นหุ่นที่แบบรั่วเปล่า แต่แบบ นี่ไงมันมีสะเก็ดบนหัวด้วยอ่ะ แล้วก็หลับ เพื่อนเราไม่โดนช็อตพร้อมมาพร้อมมา หนึ่ง สองสามหยอกเล่น หนึ่งสองสามหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ดูหน้ามันดิ หน้ามันตึงเครียดมากเลย หนึ่งสองหนึ่งสอง ไม่ได้เด็กกู เพื่อนเรามีของมาฝากเพื่อน ฮะ ฮะชาลีไม่โดนช็อต โดนสวยงาม หน้าตามัน เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว มึงบอกมึงเอาไงมึงจะเอาไงกู เฮ้ยแสงสวยดีเหมือนกันนะแสงกระทบตัวเนี้ย สวยมาก เอ้ยว่าไงฮัลโหล เรียบร้อยจะช็อต เพื่อนบอกไม่ตลก <laughs> เดี๋ยวช็อตโอ้ยดูท่ามัน <laughs> เรียบร้อย พอ ไม่เล่นละไม่เล่นละ อ้าวมันหายแล้วไม่ได้คือแจ็คไม่โดนช็อตกูโดนช็อตอยู่คนเดียวโอ้โดนเอาคืน อากาศอ้อขาดอาวุธใช่ เฮ้ยเยโด error แต่แป๊บเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาไป แม่งหัวชิบหาย ไม่ได้กินกูหรอกครับไอ้น้อง บอกแค่นี้
And
เมื่อกี้แม่งโกรธเลยอ่ะโดนยิงปุ๊บคือแบบหัวร้อนเลยอ่ะ
Hey, you ugly broken robot. Your face looks like a rusty frying pan and makes me want to cry. You're too weak to
เอาแล้วเอาแล้ว
even a kid like
ตอนนี้เราบอกแบบหัวร้อนแล้วตอนนี้
ugly.
หลังจากนั้นก็จะแบบโต๊ะเรียบร้อยสวยงาม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง F4XTREME GamerTHZ นะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าไม่กดนะครับผมงอนนะครับไม่ต้องมาคุยกันนะครับแล้วก็จะไม่ เล่นกับคุณเบื่ออะไรสักอย่างนะครับ ปัญญาอ่อนมากบ๊ายบายครับเสร็จครับมั่ว